สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาอาจารย์ไปท่องเที่ยวที่ประเทศ SAN MARINO ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็น the oldest republic in the world ค่ะ โดยการเดินทางนะคะ เราจะนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปยังเมืองริมินีณประเทศอิตาลีค่ะ เพราะที่ SAN MARINO นะคะ ไม่มีทั้งสนามบินและสถานีรถไฟค่ะ เราจึงต้องต่อรถประจำทางหมายเลข เจ็ดสิบสอง ที่เมืองริมินีไปยัง SAN MARINO ค่ะ โดยค่าโดยสารจะอยู่ที่ สี่จุดห้า ยูโรต่อเที่ยวค่ะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทไทยค่ะ โดยระยะทางจากริมานีนะคะ ไปยัง SAN MARINO นะคะ มีระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกันค่ะ ประเทศ SAN MARINO นะคะ ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาแอเพนไนน์ล้อมรอบไปด้วยแคว้นเอมิเลียโรมาญาและแคว้นมาเกของอิตาลีค่ะทำให้ SAN MARINO นะคะ จึงไม่มีทางออกสู่ทะเล และเป็นรัฐอิสระที่มีขนาดเล็กมากที่สุดของโลก เป็นอันดับสาม รองมาจากประเทศโมนาโกและนครรัฐวาติกันนั่นเองค่ะ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดเพียงแค่ หกสิบเอ็ดจุดห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรทั้งหมดเพียง สามหมื่นสองพัน คนเท่านั้นเอง และส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และภาษาที่ใช้ก็คือภาษาอิตาลีนี่แหละค่ะ ส่วนสกุลเงินที่ใช้ในปัจจุบันก็คือสกุลเงินยูโรค่ะ โดยธงชาติของประเทศมาริโนนะคะ สีขาวจะหมายถึงหิมะที่ปกคลุมภูเขาตีตาโน และหมายถึงสันติภาพ สีฟ้าหมายถึงอิสรภาพ ท้องฟ้าและท้องทะเล ตรงกลางธงชาติเป็นตราแผ่นดิน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของยอดเขาติตาโน ที่มีป้อมปราการกวยตะ เชสตา และมอนตาเลนะคะ ที่ล้อมรอบประเทศ SAN MARINO ค่ะ โดยข้างใต้โลโก้จะมีคำว่า Libertas นะคะ ซึ่งเป็นภาษาละตินค่ะ เป็นคำขวัญประจำประเทศ SAN MARINO นะคะ ซึ่งแปลว่าสันติภาพค่ะ โดยความเป็นมาของประเทศ SAN MARINO นะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปในปีคศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ เมื่อครั้งที่อาณาจักรโรมันยังรุ่งเรือง และคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกเริ่มเป็นที่เผยแพร่ในอาณาจักรโรมันนะคะ แต่ยังไม่เป็นที่ยอมรับจากทางการโรมันมากนัก ทำให้เกิดการกวาดล้างชาวคริสต์อยู่ตลอดเวลา จนเป็นเหตุผลที่ทำให้ช่างหินคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามารินุส อพยพหนีการตามล่าของทหารโรมันมายังบริเวณมอนเตติตาโน ซึ่งก็คือ SAN MARINO ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ พร้อมกับได้เริ่มตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ เนื่องจากความเป็นภูเขาสูง ห่างไกลและทุรกันดาร กองทหารโรมันจึงไม่สนใจตามล่าพวกเขา ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข จนก่อเกิดเป็นรัฐอิสระขึ้นมา เป็นที่มาของชื่อ SAN MARINO แปลว่านักบุญมาริโนในภาษาอิตาลีค่ะ ด้วยความที่ปราการทางธรรมชาติมากมาย และวางตัวเป็นกลางเหนือทุกปัญหา ทำให้ SAN MARINO นะคะ กลายเป็นสถานที่ที่ใช้ในการหลบภัยของผู้นำหัวก้าวหน้าหลายต่อหลายคน ทั้งจูเซปเป้ การิบันดี ซึ่งภายหลังเขาและกษัตริย์วิกตอริโอ เอมานูเอลที่สอง ได้รวมชาติอิตาลีได้สำเร็จ และได้มีการทำสนธิสัญญายอมรับความเป็นเอกราชของ SAN MARINO ในฐานะรัฐอิสระแห่งแรกของอิตาลี หลังจากนั้น SAN MARINO ก็ได้เข้าร่วมกับทั้งสหประชาชาติ และสหภาพยุโรป จนกลายเป็นอีกประเทศหนึ่งที่สมบูรณ์แบบในเวทีโลกค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่ควรพลาดนะคะ เมื่อเรามาเที่ยวกันที่ประเทศ SAN MARINO กันดีกว่านะคะ นั่นก็คือ Three Tower of San Marino ค่ะ ซึ่งก็คือป้อมปราการที่อยู่บนธงชาตินั่นแหละค่ะ โดยหอคอยแรกก็คือป้อมปราการกรูเอต้านะคะ ซึ่งเป็นป้อมปราการที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดค่ะ ป้อมปราการแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถูกใช้ให้เป็นคุกชั่วคราว แล้วได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมหลายครั้งในช่วงสงครามระหว่าง SAN MARINO และ House of Maratensa ค่ะ ต่อมาเป็นป้อมปราการเชสตานะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของยอดเขาติตาโนนะคะ ณ ที่ป้อมปราการแห่งนี้นะ จะมีการสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นเกียรติแก่ซันส์มารินุสนะคะ และมีการจัดแสดงอาวุธนะคะกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ชุดด้วยกันค่ะ ค่ะ และป้อมปราการสุดท้ายนะคะก็คือมอนทาเลค่ะ ตั้งอยู่บนยอดเขาที่เล็กที่สุดของติตาโน แต่ป้อมปราการแห่งนี้เป็นป้อมปราการเดียวนะคะ ที่ไม่เปิดให้สาธารณะเข้าชมค่ะ ต่อมาเราเป็นต่อกันที่วิหารนักบุญมาริโน ซึ่งเป็นผู้สถาปนาและองค์อุปถัมภ์ของรัฐ SAN MARINO ตั้งแต่เริ่มแรกนั่นเองค่ะ โดยวิหารแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารหินแบบโรมันที่มีความเก่าแก่และสวยงามอย่างมาก แม้จะอายุนานมากแล้ว แต่ก็ได้รับการบูรณะให้มีความสวยงาม และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก พร้อมไปอย่างเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมในคริสตศาสนาอยู่เป็นประจำด้วยค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้ SAN MARINO นะคะ ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่อีกมากมาย เช่นจัตุรัสลิเบสตาค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชวังสไตล์นีโอโกธิก ซึ่งปัจจุบันนะคะ เป็นที่ทำการกรุง SAN MARINO นั่นเองค่ะ ซึ่งประเทศ SAN MARINO นะคะ ยังมีสถานที่และหลายจุดที่มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเดินชมได้รอบๆเลย แต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมฟิตร่างกายกันสักหน่อยนะคะ เพราะทางเดินในเมืองค่อนข้างลาดชันมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ในเมื่อเราเดินทางกันมาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่านะคะ ซึ่งอาหารที่นะคะก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายประเทศอิตาลีค่ะ อย่างที่ได้รับความนิยมและรับประทานกันอย่างมายาวนานเลยก็คือเพียดิน่านะคะ ขนมปังแผ่นบางนะคะ ซึ่งสามารถนำมาร่วมรับประทานกับอาหารได้แทบทุกชนิดเลยก็ว่าได้ค่ะ ตั้งแต่สมุนไพรชีสนะคะ หรือไปจนถึงเนื้อสัตว์ที่ดีที่สุดไปเลยค่ะ และอีกจานนะคะที่ได้รับความนิยมก็คือโพเรต้านะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซอสเกวี่ค่ะ และเพโคริโนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีพาสต้าท้องถิ่นนะคะ แบบสเตซาเพรติด้วยค่ะ ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขนมดั้งเดิมของประเทศ SAN MARINO นั่นก็คือทอร์ทาเทรมอนตินะคะ เวเฟิลกลมขนาดใหญ่นะคะ ที่เต็มไปด้วยครีมโกโก้ ช็อกโกแลต และเฮเซลนัทนะคะ แล้วที่อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อเรามาที่นี่ก็คือไวน์นั่นเองค่ะ เนื่องจากนะคะที่แห่งนี้นะคะก็มีชื่อเสียงในด้านไวน์ อย่างไวน์ดั้งเดิมก็จะมีไวน์แดงหรือเวจูเวเซส ไวน์ขาวหรืออัลบาน่า เบียงคาเล่ มอสกาโต นอกจากนี้ยังมีเหล้าตีลุสอาเดพร้อมที่เราสามารถนำไปกินพร้อมกับทัฟเฟิลได้ด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งเราสามารถไปตามหารสชาติเหล่านี้นะคะ ได้ตามร้านอาหารในเมือง SAN MARINO โดยเฉพาะเทศกาล Medieval Day ค่ะ หรือเทศกาลยุคกลางนะคะ ซึ่งเทศกาลนี้นะคะจะจัดในช่วงสุดสัปดาห์ของเดือนกรกฎาคม นอกจากนี้ SAN MARINO นะคะยังมีการจัดเทศกาลตลอดทั้งปี เช่น เทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่จะมีอาหารและไวน์ใน Old Street ไปพร้อมๆกับเสียงดนตรีค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะกลับไปกันเนี่ย เราก็อย่าลืมนะคะ ซื้อของฝากติดตัวไปด้วย ซึ่งคนหนึ่งในของฝากที่สำคัญของประเทศ SAN MARINO ก็คือสแตมป์นั่นเองค่ะ ค่ะ และหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ